วัดมหาบุตรแต่โบราณคือทิพสถานอารามปลายกรุงศรีอยุธยา ก่อนครั้งเสียกรุงเก่าแก่พม่า เล่ากันว่าชื่อวัดสามบุตรอาราม ถือเอานามสามพี่น้องบุตรชายรวมศรัทธาสร้างวัดงามล้ำค่าสถาปนาถิ่นพระโขนง เสนาสนะอารามที่งดงามทรุดโทรมลงไป ตามกาลเวลาครั้นเมื่อพระมหาบุตร บุญประเสริฐศรี เดินทางเยี่ยมญาติพี่น้องหน้าถิ่นพระโขนงเดิมมาชาวบ้านเกิดความศรัทธาอาราธนานิมนต์บูรณวัดสามบทที่รกร้างแต่เดิมมา พระมหาบุตรริเริ่มการต่อเติมบูรณะปฏิสังขรณ์รกร้างพุทธบวร ได้สร้างขึ้นใหม่ด้วยใจศรัทธาสาธุชนพัฒนาศาสนาอารามเป็นสีดีงามแล้วเปลี่ยนนามวัดใหม่ว่าวัดมหาบุตร มาถึงการปัจจุบันวิสุทธิเสกสรร อันสถิตนานมาพระราชทานวิสุงคามสีมาเลิศแล้ว สองสี่ห้าเก้าพองแผ้วแล้วพัฒนาเป็นสักขีจอมพลปพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีเดินทางประกอบพิธียกช่อฟ้าวัดมหาบุตรบริสุทธิ์เลิศแล้วศรัทธาสืบมาถึงปัจจุบันพระศาสนาตั้งมั่นอันอภิรมย์ดวงใจ เป็นที่สถิตศาลญานาคคนกราบไหว้ อันเลื่องลือไกลในความศักดิ์สิทธิ์เลิศล้ำเป็นที่สั่งสอนศีลธรรมความดีข้านี้ขอบูชาศรัทธาเลื่อมใส สาธุชนทั่วไทยหลั่งไหลมาทำบุญค้ำจุนวัดมหาบุตรอันสุดประเสริฐเสีย